สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 26 เมษายน 2560 นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ ก็ยังคงต้องลุ้นกันสำหรับการยืนเหนือ 1,560 จุดได้อย่างมั่นคงนะคะ เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ตลาดค่อนข้างมีความผันผวนเยอะนะคะ ก็ปรับตัวตอนเช้าไปในแดนบวก แล้วก็ในช่วงบ่ายเนี่ยลงไปลึกถึงลบ10กว่าจุดทีเดียวนะคะ แล้วก็ติดกลับขึ้นมาปิดลบไปเล็กน้อยนะคะ ตรงนั้นถือว่าเป็นความผันผวนในระหว่างทางที่ดูค่อนข้างมากนะคะ ความชัดเจนของปัจจัยหรือว่าข้อมูลต่างๆยังคงค่อนข้างน้อยนะคะ ในแง่ของปัจจัยภายนอกเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องติดตามในเรื่องของนโยบายทางด้านภาษีของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ซึ่งตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจนอกเหนือจากปัจจัยเดิมๆที่จับตามองกันอยู่ความตึงเครียดในส่วนของคาบสมุทรเกาหลีก็ยังคงมองกันอยู่นะคะ แต่ว่านโยบายทางด้านภาษีเนี่ยเป็นสิ่งที่ของทรัมป์เนี่ยเป็นสิ่งที่ตลาดเนี่ยคาดหวังกันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็น่าจะดูเป็นบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ สำหรับฤดูประกาศผลประกอบการเนี่ยของสหรัฐนี้ถือว่าค่อนข้างไปอิงทางด้านทางบวกนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นสหรัฐดาวโจนส์ก็ปิดบวกไปกว่า 230 กว่าจุดนะคะ ตรงนั้นก็ยังเป็นผลกระทบจากเป็นผลทางบวกจากเรื่องของ earnings ที่ออกมาดูค่อนข้างดีนะคะสำหรับตัวนโยบายภาษีนะคะของโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็คงติดตามกันคืนนี้นะคะ ที่ทุกคนมองกันอยู่ค่อนข้างมากก็คือเรื่องของ ตัวปฏิรูปโครงสร้างภาษีทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีนิติบุคคลหรือว่าภาษีบุคคลธรรมดาที่ ทำให้สัญญากันค่อนข้างเยอะในเรื่องของการปรับลดนะคะ ทั้งในส่วนของ นิติบุคคลที่จะปรับลดจาก 35 เหลือ 15% นะคะ ก็น่าจะเป็นบวกโดยตรงต่อตัว บริษัททั้งหลาย ในสหรัฐนะคะ บริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็อาจจะเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะว่า ต้นทุนที่ลดลงเนี่ยตัวตลาดหุ้นสหรัฐก็น่าจะได้รับอานิสงส์ในเชิงบวกค่อนข้างเยอะนะคะ จากประเด็นดังกล่าวนะคะ ในส่วนของ การคิดภาษีการส่งเงินกลับของตลาดของบริษัท ของสหรัฐนะคะ ที่ไปลงทุนในต่างประเทศหรือว่า offshore นะคะ ก็ถือว่าถ้ามีการคิดภาษีที่ค่อนข้างชัดเจนที่จะปรับตัวลดลงตรงนั้นก็น่าจะดึงดูดให้มีตัวเม็ดเงินเนี่ยไหลกลับเข้าไปในสหรัฐด้วยเหมือนกันนะคะ ของเรื่องของนโยบายทางด้านภาษีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเรามองว่าผลกระทบที่มีต่อไทยเนี่ยอาจจะเป็นในทางอ้อมมากกว่านะคะ ในทางตรงคิดว่าคงเป็นบวกกับ บริษัทจดทะเบียนหรือว่าบริษัทต่างๆในสหรัฐนะคะ ก็เราน่าจะได้ผลกระทบในทางอ้อมในเชิงของ sentiment นะคะ ว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่น่าระวังในแง่ของตัว fund flow นะคะ ที่น่าจะมีการ shift หรือว่าปรับตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐค่อนข้างมีความผันผวนมากในช่วงนี้นะคะ ค่าเงินบาทเริ่มมีทิศทางที่อ่อนค่าลงไปที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในส่วนของ fund flow เองเนี่ยต้องบอกว่า ที่ทางการชะลอการเข้าสู่ตลาดเกิดใหม่ในภูมิภาคเริ่มเห็นมากขึ้นนะคะในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยเราเองเนี่ยปัจจุบันซื้อสุทธิของต่างชาติตั้งแต่ต้นปีนะคะ year to date เหลือประมาณ 6,000 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะก็เป็นการสะท้อนภาพว่าตัว flow เนี่ยก็คงจะเริ่มที่จะมีทิศทางในการไหลกลับเข้าไปยังสหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีประเด็นในเรื่องของ tax ของโดนัลด์ทรัมป์เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นอานิสงส์ที่เราได้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเป็น indirect impact มากกว่านะคะ ในส่วนของ SET Index บ้านเรานะคะก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนมากเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าปัจจัยข้างนอกเนี่ยก็คงยังต้องตามอย่างใกล้ชิดนะคะส่วนปัจจัยภายในเนี่ยตัว Catalyst ในระยะสั้นๆไม่ได้มีอะไรเด่นชัดมากนะคะคงต้องฝากความหวังไว้กับในฤดูประกาศผลประกอบการเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของ earnings นะคะคือถ้าออกมาแล้วเหนือกว่าคาดมากๆตรงนี้น่าจะเป็น Catalyst ในการผลักดันได้ในระยะสั้นนะคะแต่ถ้าออกมาแล้วทรงๆหรือว่าเป็นไปตามคาดหรือว่าต่ำกว่าคาดเนี่ยตรงนี้น่าระวังแรงขายทำกำไรที่จะมีออกมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่มีแรงกดดันในเรื่องของ Fund Flow นะคะของต่างชาติแล้วก็กำลังจะใกล้จะจบรอบในส่วนของฤดู ช่วงของการรับเงินปันผลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูค่อนข้างจะอ่อนกำลังนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยลุ้นให้ยืน 1,560 จุดได้อย่างแข็งแรงซะก่อนนะคะคือเมื่อวานเนี่ยระหว่างเทรดเนี่ย SET Index มีหลุด 1,560 ลงไปลึกพอสมควรแต่ตีกลับขึ้นมาได้นะคะก็ถือว่า มีความกังวลน้อยลงนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะต้องยืนได้อย่างแข็งแรงซะก่อนนะคะเพราะฉะนั้นจับตาดูวันนี้ต่อนะคะถ้ายืนได้อย่างมั่นคงก็ยังพอเก็งกำไรแบบขึ้นขายลงซื้อต่อไปได้ในกรอบนะคะแต่ว่าถ้ายืนไม่อยู่เนี่ยก็ให้ระวังเริ่มทยอยลดพอร์ตลงมานะคะเพราะยังมองว่าโอกาสไหลลงไปที่ 1,530 อีกครั้งหนึ่งหรือ 1,500 จุดเนี่ยยังคงมีความเป็นไปได้นะคะพอร์ตในการ ลงทุนในระยะสั้นนะคะเราให้ถือ Com7 แล้วก็ short sell ตัว DTAC ไว้นะคะส่วน CPF เนี่ยเราเข้าซื้อพอร์ตเข้าพอร์ตไปเมื่อวานช่วงบ่ายนะคะมองเรื่องของการ rebound กลับขึ้นมานะคะหลังจากปรับลงไปลึกมากเกินไปนะคะสำหรับราคาหุ้นที่ตอบรับกับข่าวเรื่องคาดการณ์ของงบไตรมาส 1ที่จะไม่ค่อยดีนะคะ ส่วน Upside Momentum ยังถือต่อนะคะ KSL SCCC Stanley แล้วก็ EON นะคะหุ้นที่มีโอกาสติด Cash Balance นะคะตัว TKT แล้วก็ตัว TKN นะคะ ในส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะวันนี้ตัว ECL ขอนำกลับเข้ามาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะด้วยน้ำหนักการลงทุน2ดาวนะคะให้เข้าซื้อที่ 2.44 นะคะเราทำกำไรที่ 2.6 แล้วก็ให้ตัดขาดทุนที่ 2.36 นะคะมองว่าราคาเนี่ยปรับลงมาแรงนะคะในขณะที่ เรื่องของแนวโน้มของผลกำไรในไตรมาสที่1เนี่ยน่าจะยังคงเติบโตได้โดดเด่นนะคะมองว่าเป็นการปรับฐานในระยะสั้นนะคะแล้วก็มองว่าแรงเกินไปนะคะคาดว่า ยังมีเรื่องของข่าวเกี่ยวกับเรื่องของแผนธุรกิจใหม่นะคะจากการประชุมผู้ถือหุ้นนะคะก็ยังมองเป็นบวกอยู่นะคะ สำหรับ ECL ขอสู้ใหม่กลับมาเก็งกำไรอีกครั้งหนึ่งนะคะตัว RJH ถือสถานะต่อนะคะเช่นเดียวกับ IRPC แล้วก็ Short Sell ตัว IML นะคะเมื่อวานนี้เราถูกตัดขาดทุนตัว KK ออกไปนะคะที่ 17 บาท 10 สตางค์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัว Beauty ด้วยนะคะที่ปรับลงไปค่อนข้างลึกนะคะเราถูกตัดขาดทุนไปที่ 9.60 บาทนะคะ ส่วน SPA นะคะแล้วก็ Short Sell B-Land ยังคงถือสถานะต่อนะคะ ส่วน ตัวที่จะต้อง exit ออกนะคะที่ถือมาครบกำหนดนะคะก็คือตัว CSS นะคะเรามีการปรับราคาจากการ XD ไปด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ขอ exit ออกที่ ATC นะคะ เช่นเดียวกับตัว JMT นะคะขอ exit ออกที่ราคา ATO หลังจากที่ถือครบมา2สัปดาห์นะคะ จบการรายงานลูกค้าตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ